สวัสดีครับ ผมเซลพับจากเต็นท์บูคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับมาแนะนำคันนี้สวยๆเลยนะครับ เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab โฟร์ เอส นะครับ คันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อย ทรงซิ่งซิ่งแม็กฟอสแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันคร่าวๆนะครับ คันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ ข้างๆเป็นแม็กฟอสนะครับ พร้อมยางใหม่ สี่ เส้น จัดทรงมาหล่อๆ คันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับ เป็น cab โฟร์ตัว S ภายในกว้างๆ นั่งสบายๆนะครับ ข้างในนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ หก สปีด ภายในเดิมๆนะครับ คันนี้มี remap ก็เลยมีวัด boost ติดรถมาให้ เบาะสวยๆนะครับ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลย ภายในสวยๆ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆโรงงานเลยนะครับ นั่งกว้างๆ สบายๆสำหรับคนที่ครอบครัวมีหลายคนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันนี้เป็นเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไร mark ศูนย์อยู่ครบทุกจุด เดิมๆเลยเป็นเดิมๆ standard หนึ่งจุดเก้า มาจากโรงงานนะครับ คันนี้มีแค่ remap พอให้ขับสนุกสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab โฟร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรืองวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ ไม่เกิน หกพันห้าร้อย ออกรถฟรีดาวน์จัดได้ทุกอาชีพนะครับ ลูกค้าทำอาชีพอะไรไม่มีเครดิตหรือมีเครดิต ทักมาสอบถามได้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เต็นท์อยู่บ้านไร่น้อย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ติดถนนอุบลตระการเลย สังเกตง่ายๆ เต็นท์สีฟ้านะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจบูคาเซ็นเตอร์ได้เลย หรือติดต่อส่วนตัวที่เซลล์พับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ได้เลยครับผมอ่ะขอบคุณครับ